กลางดึกในทุ่งนาที่เงียบงัน ชาวนาคนหนึ่งถือถุงเปล่าในมือ แต่สิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ควรมีอยู่เลย ถุงที่ไม่มีข้าว กลับหนักขึ้นทุกลมหายใจ เงาดำที่ไม่มีหน้า กำลังเรียกชื่อเขา ถ้านี่คือความจน หรือคือบางสิ่งที่หิวโหยมากกว่านั้น ถ้าคุณเปิดถุงนี้ คุณจะกล้าดูจนจบหรือไม่ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่คือความจริงที่ชาวนาไม่กล้าเล่าลมยามค่ำพัดผ่านทุ่งนาอย่างเย็นเฉียบ กลิ่นดินชื้นลอยขึ้นมากระทบจมูก แสงจันทร์ซีดส่องลงบนคันนาแคบยาว ชาวนายืนอยู่ลำพัง มือหยาบกำถุงป่านเก่าแน่น ถุงนั้นเบาราวกับไม่มีตัวตน เสียงกบร้องดังจากแอ่งน้ำใกล้เท้า น้ำค้างเกาะปลายขากางเกงจนเย็นชา หัวใจเต้นแรงขึ้นทีละจังหวะ เขาเปิดปากถุงช้าๆ ภายในมืดสนิท ไม่มีเมล็ดข้าว ไม่มีเศษฟาง มีเพียงกลิ่นอับแปลกประหลาด กลิ่นที่ไม่ควรอยู่ในถุงข้าว กลิ่นที่ทำให้ลมหายใจสะดุด ลมสงบลงกระทันหัน เสียงรอบตัวเงียบงัน แม้แต่แมลงก็หยุดร้อง นิ้วมือสั่นเมื่อคลำลงไปข้างใน ผิวสัมผัสบางอย่างเย็นและแข็ง ไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่ข้าว ดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อเย็นไหลตามสันหลัง เงาดำยาวเหยียดปรากฏบนผืนนา เงานั้นขยับเข้าใกล้ ถุงป่านในมือหนักขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับมีบางสิ่งตื่นขึ้นภายในถุงป่านสั่นเบาๆในมือของชาวนา แรงสั่นนั้นไม่สม่ำเสมอ เหมือนนนมาหายใจของสิ่งมีชีวิต ผิวหนังบริเวณฝ่ามือเริ่มชา ความเย็นแผ่ซึมขึ้นตามแขน เส้นเลือดเต้นแรงจนได้ยินในหู เงาดำหยุดอยู่ตรงหน้าคันนา รูปร่างสูงผอม ไม่มีใบหน้าให้มองเห็น ดวงจันทร์ถูกเมฆปิดบัง ทุ่งนากลายเป็นสีเทามน กลิ่นดินเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวจางๆ ชาวนาพยายามขยับถอยหลัง ปลายเท้าจมลงในโคลน ความเย็นไหลซึมขึ้นถึงข้อเท้า เสียงบางอย่างดังออกมาจากถุง เสียงครูดเบาๆ เหมือนเล็บขูดกับผ้าเก่า ลอมาหายใจของเขาหนักขึ้น อากาศรอบตัวหนืด เหมือนถูกบีบให้แคบลง นิ้วมือไม่สามารถปล่อยถุงได้ แรงบางอย่างดึงรั้งจากด้านใน แรงนั้นช้าแต่มั่นคง เงาดำเริ่มขยับอีกครั้ง ก้าวเท้าโดยไม่เกิดเสียง พื้นดินไม่สะเทือน ความทรงจำเก่าแล่นผ่านสมอง วันที่ข้าวไม่งอก วันที่ฝนไม่มา วันที่หนี้สินเพิ่มพูน ภาพยุ้งฉางว่างเปล่าปรากฏชัด เสียงลูกๆร้องขออาหาร เสียงภรรยาที่พยายามกลั้นสะอื้น ถุงป่านหนักขึ้นอีก น้ำหนักนั้นกดลงบนข้อมือ เหมือนมีหินก้อนใหญ่ซ่อนอยู่ กลิ่นอับภายในถุงแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นสนิม ผสมกับกลิ่นเน่าเปื่อย ชาวนากลืนลมหายใจ ลำคอแห้งผาก น้ำลายไม่เหลือให้กลืน เงาดำเอียงศีรษะ แม้ไม่มีตา แต่ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เสียงกระซิบดังแผ่ว ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นเสียงสั่นสะเทือนในอก หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จังหวะหนึ่งช้า อีกจังหวะหนึ่งเร็วเกินไป พื้นดินรอบตัวเริ่มเย็นจัด หญ้าเหี่ยวเฉา น้ำค้างแข็งเกาะปลายใบ ชาวนารู้สึกถึงแรงดึงจากถุง แรงนั้นนำมือของเขาเข้าใกล้เงาดำ โดยที่ขาไม่ขยับ เสียงครูดดังขึ้นอีกครั้ง ผ้าป่านเสียดสีกันจากด้านใน เหมือนมีบางอย่างพยายามออกมา อากาศเริ่มมีกลิ่นเหล็ก กลิ่นคาวที่ติดปลายจมูก ทำให้คลื่นไส้ ภาพในหัวเริ่มสั่นไหว ทุ่งนาที่เคยเขียว กลายเป็นผืนนาแห้งแตกระแหง เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากด้านหลัง ไม่ใช่เสียงของคน ไม่ใช่เสียงของสัตว์ ชาวนาพยายามหันกลับ คอแข็งเทื่อ กล้ามเนื้อไม่ตอบสนอง เหงื่อเย็นไหลเข้าตา ภาพพร่ามัว แต่เงาดำกลับชัดเจนขึ้น ถุงป่านเปิดปากออกเอง เส้นด้ายเก่าฉีกช้า ไม้ยมก ไม่มีเสียงขาด ภายในถุงไม่ใช่ความมืด แต่เป็นเงาลึก ลึกจนเหมือนดูดสายตา ลมพัดแรงขึ้นทันที ต้นข้าวเอนลู่พร้อมกัน เหมือนถูกสั่ง เสียงกบเงียบหาย เสียงนกกลางคืนหยุดลง โลกเหมือนกลั้นหายใจ มือของชาวนาจมเข้าไปในเงา ความเย็นกัดผิวหนัง ลึกจนถึงกระดูก ความรู้สึกเจ็บไม่เกิดขึ้น มีเพียงความว่าง ว่างจนหัวใจสั่น เงาดำยื่นมือออกมา มือยาวผิดธรรมชาติ นิ้วเรียวเหมือนกิ่งไม้แห้ง ปลายนิ้วแตะขอบถุง ผ้าป่านเปลี่ยนสี กลายเป็นสีคล้ำเหมือนดินเปียก เสียงในอกดังขึ้นอีก หนัก ลึก เหมือนเสียงกลองใต้ดิน ชาวนารู้สึกว่าทุ่งนากำลังเอียง เส้นขอบฟ้าบิดเบี้ยว ดวงจันทร์แตกเป็นเสี้ยว ภาพอดีตซ้อนทับกับปัจจุบัน วันแรกที่หว่านเมล็ดข้าว มือเปื้อนดิน หัวใจเต็มความหวัง แรงดึงจากถุงเพิ่มขึ้น เหมือนต้องการบางสิ่งมากกว่า มากกว่ามือ มากกว่าร่างกาย พื้นดินใต้เท้าเริ่มยุบ โคลนดูดขาไว้แน่น ความเย็นไหลขึ้นถึงเข่า เงาดำขยับเข้ามาใกล้จนสัมผัสได้ อากาศรอบตัวเย็นจัด ลมหายใจกลายเป็นไอ ถุงป่านสั่นแรงขึ้น เสียงจากด้านในดังที เหมือนหัวใจอีกดวง ชาวนารู้สึกถึงจังหวะนั้น จังหวะที่ไม่ใช่ของตนเอง จังหวะที่กำลังรอคอยบางอย่าง เงาดำก้มลง ใบหน้าที่ไม่มีรูปทรง ใกล้กับปากถุง เสียงลึกดังออกมา ไม่ใช่ภาษา แต่เต็มไปด้วยความหิว มือของชาวนาเริ่มสูญเสียความรู้สึก นิ้วแข็ง แขนหนัก ทุ่งนารอบตัวมืดลงเรื่อยๆ เหมือนแสงถูกดูดหาย เหลือเพียงเงาและความเย็น ถุงเปล่าไม่ว่างเปล่าอีกต่อไป น้ำหนักนั้นเต้นตามจังหวะ จังหวะเดียวกับเสียงในอก เงาดำยืดตัวสูงขึ้น เงาทอดยาวคลุมร่างชาวนา กลืนแสงสุดท้ายของจันทร์ อากาศสั่นไหว พื้นดินครางเบาๆ เหมือนสิ่งเก่าแก่กำลังตื่น มือในเงายังคงดึง ช้า มั่นคง ไม่หยุดลอมาหายใจของชาวนาค่อยๆสงบลง แม้หัวใจยังเต้นหนัก แต่จังหวะเริ่มชัดเจน เงาดำหยุดการเคลื่อนไหว แรงดึงจากถุงป่านผ่อนคลายลง ความเย็นค่อยๆถอยห่าง เสียงลึกในอกเงียบลง เหมือนความหิวได้รับคำตอบ โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด แสงจันทร์ค่อยๆกลับมา ลอดผ่านเมฆบาง ส่องลงบนทุ่งนาอีกครั้ง ต้นข้าวที่เอ็นลู่เริ่มตั้งตรง น้ำค้างละลาย กลิ่นดินกลับมาอ่อนโยน ชาวนาคุกเข่าลงบนคันนา มือยังจับถุงป่าน แต่ไม่สั่นอีกต่อไป ถุงนั้นเบาลง ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความสงบ เงาดำจางหายไปพร้อมลม ราวกับไม่เคยมีอยู่ เหลือเพียงรอยเย็นในความทรงจำ ชาวนาหลับตา รับฟังเสียงทุ่งนา เสียงที่ยังมีชีวิต เขาวางถุงป่านลงบนดิน ดินรับมันไว้อย่างเงียบงัน เหมือนเข้าใจทุกความทุกข์ เมื่อเขาลุกขึ้นยืน ฝายังมืด แต่หัวใจไม่มืดตาม ทุ่งนาอาจว่าง ถุงอาจเคยเปล่า แต่การยืนอยู่ได้จนถึงยามเช้า คือสิ่งที่ไม่มีเงาใดเอาไปได้หนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and Share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง